สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะฮะสำหรับในแผ่นใบหวยนี้นะครับแผ่นใบหัวใจนะครับหวยใจหวยใจนะครับแผ่นนี้นะครับในงวดที่แล้วมีสูตรไหนนะครับที่เข้าบ้างในแผ่นหวยใจแผ่นนี้นะครับก็จะเป็นในสูตร3ตัวนะครับทั้ง6สูตรนะครับซึ่งในสูตรนี้นะฮะหลักร้อยมาล่างนะฮะนี่เพราะว่าครั้งก่อนไม่มา 5นะครับแล้วก็ในสูตรนี้นะฮะก็นะครับตัดเข้า2งวดติดๆอีกแล้วนะครับตัดเข้าล่างเนาะผลออก2 2 7นะครับแล้วก็8 5นะครับมาดูกันในสูตรไหนนะครับที่มาบ้างก็ในสูตรนี้นะ ตัดเข้า58นะครั้งก่อนก็ตัดเข้า36นะมาแต่ล่างทั้งนั้นเลยนะครับเนาะในสูตรนี้ สูตรอื่นนะฮะเข้าไหมมี27ไหมนะครับไม่มีนะก็มีแค่ในสูตรนี้นะครับที่ตัดเข้านะแล้วก็ อันนี้ก็มาเลขเด่นด้วยเนาะมี5มันมาชนตรงนี้หรือจะเอาในหลักร้อยตรงเนี้ยนะครับ มาดูในสูตรนี้นะเผื่อมันจะเข้าเป็น3งวดติดๆนะครับเนาะสูตรอื่นมันก็มาเลขเด่นอยู่นะแต่นำไปจับนำไปตัดนี่ไม่มานะครับเนาะก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะมาดูในแต่ละสูตรนะฮะสำหรับในแผ่นนี้นะครับเริ่มจากในสูตรที่2กันเลยนะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ในงวดที่แล้วนะฮะ7ก็มาบนอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้อยู่ในนะครับหลักหน่วยนะครับล่าสุดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับสูตรที่2นะครับสูตรนี้ แต่หลังๆนี่ตัดไม่ค่อยเข้าเนาะก่อนหน้านี้ก็ตัดเข้าอยู่ล่าสุดที่ตัดเข้านี่ก็ตัดเข้าล่างเนาะ23นะครับแล้วก็50เนี่ย นะถ้าตัดก็น่าจะตัดล่างอีกนั่นแหละนะครับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 3 1 6 4 1 7 3 1นะฮะแล้วก็7 4 1นะครับสลับในสูตรแรกสูตรที่2นะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่3นะสูตรแรกนี่ก็ ตามชื่อสูตรแหละสูตรที่2นะใช้มานานแล้วนะครับสูตรนี้ ต่อไปเป็นสูตรที่3นะฮะสูตรนี้ในงวดที่แล้วนะครับนั่นแหละตัดเข้าก็ตัดเข้ามา2งวดติดๆเลยนะฮะครั้งก่อนก็ตัดเข้า3 6นะครับก็มาล่าง นะครับแล้วก็ล่าสุดนี่5 8นะครับก็มาล่างก็สังเกตมันจับแค่ในหลักร้อยหลักสิบเท่านั้นนะครับหลักร้อยหลักสิบหรือในงวดนี้นะฮะจะเน้นหลักร้อยหลักสิบมาจับคู่กัน นะก็มีลุ้นนะจับคู่กันในตรงนี้3 7 3 8 4 7 4 8นะครับเนาะซึ่งถ้ามันตัดไม่เข้าก็ในตำแหน่งตรงนี้มันก็มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะ ในเด่นล่างนะครับหลักร้อยหลัก10นะครับล่าสุดหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะฮะจับ3ตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน3 3 7 0 3 8 0นะฮะ4 7 0นะครับแล้วก็4 8 0เนาะ ก็ขอให้มา3งวดติดๆแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับอย่าลืมนำไปตัด2ตัวด้วย 3 0 3 7 4 0 หรือ 47นะฮะหรือ 3848 นะครับเนาะต่อไปในสูตรที่5นะครับสูตรที่5เนาะสูตรที่5ก็นะครับก็มาหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะ มาแค่หลักร้อยนะครับ ในตำแหน่ง ตัวนี้ก็มาเลขเด่นเนาะหลัก10หลักหน่วยนะครับครั้งก่อนก็มา8มา8 4 5 3มา3 6 7 8มา6 6 7 4มา4นะ ในหลัก10กับหลักหน่วยนี่มาเลขเด่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ถ้าไปดูในสูตรนี้นะครับมันมาเลขเด่นบ่อย ในสูตรที่3เนาะเนี่ย มันก็ชนกันในที่ใน4เนาะ ชน4ชน7ชน8นะครับชน7ชน8 4 7 8งวดนี้นะผมว่ามาแน่ๆนะครับจับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน7 7 7 4 7 7 8 4 2 7 4 2 8 4นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะฮะในก่อนหน้านี้ถ้ามันชนกันนี่มันไม่ค่อยจะมาเลยนะครับอย่างล่าสุดนี่มันชนกันใน7 4 7 4 7 4เนี่ยทั้ง3สูตรเนาะมันก็ไม่มานะถ้ามันเป็นแบบนี้ถ้ามันชนกันหลายสูตรนะแต่ก็ไม่แน่หรอกเนาะนะวันนี้มาสละนะครับ สูตรที่5ผ่านไปต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรที่6นะฮะสูตรที่6ในงวดที่แล้วสูตรนี้หลัก10มานะครับเนาะ หลัก10มา2ครั้งก่อนหลักหน่วยไปหลัก10นะครับก็ถือว่ามันก็ยังมาในที่ในเด่นบนอยู่นะครับใน3ตัวเด่นตรงนี้นะครับเนาะในหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะในหลัก10หลักหน่วยนะครับก็ถือว่ามาเลขเด่นอยู่ก็แสดงว่างวดนี้เน้น9กับ8นะครับจับ3ตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน5 5 9 8 5 9 9 6 9 8นะครับแล้วก็6 9 9นะฮะสลับในสูตรที่6นะฮะสูตร6ต่อไปนะครับสูตรที่7นะฮะสูตรนี้สูตรที่7ล่าสุดนะฮะก็มา7มา8มี8ก่อนหน้านี้9 3 1 2ในตรงนี้ในหลักหน่วยนี่มาเลขเด่นบ่อยนะครับก็รู้สึกเท่าที่ดูสถิติตรงนี้ก็มา1 2 3 4 5 5งวดเนาะ5งวดติดๆแล้วนะครับในเด่น2ตัวมา1ตัวในหลักหน่วยเนี่ยเนาะถึงตัวเจาะไม่เข้าตัวเด่นมันก็ยังมาอยู่เนาะแสดงว่าล่าสุดเน้น6กับ7แล้วกัน หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะฮะจับ3ตัวก็จะเป็นนะครับในที่ใน1 1 6 6 1 6 7 2 6 6 2 6 7นะครับเนาะนี่เลยนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ต่อไปนะครับสูตรที่ทุกท่านรอคอยคิดว่ามันจะมาอีกไหมนะครับในเด่นล่างนะเพราะว่าหลักร้อยมักมาในเด่นล่างนะครับล่าสุดก็3 4 5นะครับ3 4 5นะครับก็จะ มาในที่ใน5เนาะนี่มักมาเด่นล่างครั้งก่อนมันไม่มานะครับเนาะนี่แหละนะต่อเจาะไม่เข้ามันก็เอามาเป็นเลขเด่นนะครับเนาะ นี่ตรงนี้จะไปก็ไปบนนะล่าสุดเน้น6 7 8แล้วกันล่างนะครับหลัก10กับหลักหน่วยเหมือนกัน9เหมือนกันเลยนะฮะเนาะก็นะครั้งล่าสุดที่มันเหมือนกันมันก็ไปบนเนาะ5ล่าสุด9นะ9เน้นบนหรือเปล่านะครับจับ3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน6 6 9 9 7 9 9 8 9 9เนาะเลขเบิ้ลเลขหามก็น่าลุ้นเนาะในงวดนี้นะครับเนาะล่างนะครับก็เด่น7 6 7 8นะในเด่นล่างนะครับเราก็ลองนำไปลุ้นในการแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปพิจารณากันนะฮะสำหรับในล่าสุดหวยรัฐบาลนะฮะชอบในตรงไหนก็อย่าลืมนำไปตัดนะฮะถ้าชอบในสูตรนี้ก็นำไปตัดอีกนะก็มา2นะครับ2งวดติดๆแล้วนะสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะก็เป็นนะครับแผ่นหวยใจนะฮะแผ่นนี้แผ่นหวยใจจำชื่อไว้ดีๆนะครับไม่แน่อาจจะมีสักสูตรก็ได้นะที่เข้า3ตัวที่แน่ๆล่างเน้น6 7 8นี่แหละนะครับก็ล่าสุดนี่แหละครั้งก่อนก็สูตรนี้นะตัดเข้า85นะครับ ถามผมสูตรที่ชอบก็น่าจะเป็นสูตรที่3เลยเนาะ กำลังร้อนแรงอยู่ช่วงนี้นะฮะเนาะนี่สูตรที่3สูตรที่3สูตรที่3นี่เลยนะฮะ เนี่ยสูตรที่3นะครับก็ถ้ามันจับคู่ไม่ได้ก็นะครับนั่นแหละนะก็เอาตัวเด่นไปนะครับในงวดนี้3 4 7 8ผมว่าน่าจะมีตัวเด่นมาสัก2ตัวหรือ3ตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรที่3นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ